สวัสดีค่ะวันนี้เราก็จะมา
สวัสดีค่ะ อยู่กับช่อง MJ Channel นะคะ
อะไร พูดผิดอ่ะ
วันนี้นะคะมีส้มตำปูปลาร้านะคะ วันนี้แล้วก็จะมีเป็นแคบหมูนะคะ แล้วก็จะเป็น
ลูกชิ้นนะคะ
ลูกชิ้นนะคะ เพราะว่าเราไม่มีผักวันนี้ เรายังไม่ได้ไปซื้อ
ใช่
เราก็เลยเอาลูกชิ้นมาแทนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตำปูปลาร้านะคะ ที่ตากล้องของเราตำให้นะคะ ตากล้องของเราก็คือน้องปายนะคะ แล้วก็มาตำส้มตำปูปลาร้าให้เรากินด้วยนะคะ โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวเราไปเริ่มกินกันเลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้น่าฝนน่าจะมาแล้วแหละ เดี๋ยวเราเริ่มกินกันเลยค่ะไปเลย
คึมๆแล้วนะคะไปกัน
ไป
กินเลย
เลยนะคะ
นี่ช้อน
มาดูดิ
นี่นะคะลูกชิ้น
กูใช้อะไรกู
สงสารมากเลย
นี่ดีกว่า
อร่อย
อะไรเข้าตาวะ
ตอนนี้เราเอาเป็นใบตองรองนะคะ หยิบเอง เปรี้ยวหวานกำลังพอดี แต่ว่าวันนี้ก็ใส่พริกเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ
อุ๊ยตก
โอ๊ยแสบตา
ส้มตำ
ปลากินดิ
นี่อะไรเข้าตาไม่รู้
กินไหมไป
แป๊บนึง
ตากล้องอยากกินแต่ไม่กล้า
ไม่ใช่อะไรเข้าตาไม่รู้
เม็ดพริกกันดิเม็ดพริกเยอะ
ตักน้ำขึ้นหน่อย
ใช้ช้อนมันไม่อร่อย ไม่แซ่บ
ต้องใช้มือ
ใช้มือถึงจะแซ่บ
มือตากล้องเริ่มเข้ามาแล้ว
แคบหมูแคบหมู
เผ็ดอยู่นะ
ขี้เกียจแล้ว
ปลามีแค่หมูไหม
แล้วหมดแล้ว แบะ
แคบหมูหมด
ขอใช้
แต่ก็แซ่บอีกอะ
ไอ้เหี้ย
บ้า
ปวดท้องมากมาก เนี่ย
กินเยอะ อร่อยมาก กินให้หมดจาน
น้ำทั้งน้อยค่ะ
ไม่หรอ
ขออภัยในเสียงดังด้วยนะคะ ข้างบ้านทำอะไรนี่เนาะ ก่อสร้าง
ของอะไร
ข้างบ้าน หกหมดเลย ขอกินน้ำหน่อย ขอกินน้ำหน่อย มันอร่อยแต่มันเผ็ดนะทุกคน พริก5 เม็ดอะ เริ่มกินน้ำกันแล้ว <laughs> เริ่มกินน้ำกันแล้วจ้า แซ่บมากค่ะทุกคน ลูกชิ้นหมดแล้ว เอาเป็นอันนี้ดีกว่าลูกชิ้นปลา
ตำ
นี่นะคะ
ลูกชิ้นเนื้อหาง
เรามีลูกชิ้นปลานะคะแล้วก็เนื้อแล้วก็ ไก่นะคะ
อันนี้อะไร
หมดแล้วอะ
ไก่เหรอ
ไก่
เดี๋ยวแป๊บนึง
วันนี้อากาศดีเลยนะคะ ฝนก็ครึ้มๆตก แต่ว่ามันไม่แดดร้อนไง
เริ่มมืดแล้ว
จะ1 ทุ่มแล้วนะ
เออ
ดูท้องฟ้าหรือทุกคน
เพราะว่า
ค่ะท้องฟ้าวันนี้สวยแดดไม่นี่
ไม่ออก
ใช่ เพราะฝนมันจะตก
หรือว่าเราจะมาทำคลิปหรือเปล่า
เพราะไอ้ฝนมันจะตก
วันอะไรอ่ะถุงทองข้ามกินอ่ะ
ไม่รู้อะมันเอาไปทิ้งดิ
กินไม่ออกเลยใช่ไหม
เอาไปทิ้ง ดูจ้ะ โอ้ยเผ็ดดูกินอร่อยไหมคะ
อร่อยมากค่ะ
ปลากินไหม มาเอาไป ไปมาไปเป็นตากล้อง ไป ให้มาไปเป็นตากล้องนะคะ
ตอนนี้อิ่มมากเลยกินจนอ้วก
นะคะมีปลายเป็น ปลายตากล้องเขาอยากลองกินนะคะ
อ่ะมันแล้วอะ
มันเผ็ดมาก เดี๋ยวขอคลุกก่อนนะ เรากินพร้อมกับน้ำจิ้มไอ้นี่เลยจ้า พร้อมกับน้ำจิ้มไอ้นี่เลย
แต่ซื้อลูกชิ้น
ใช่เพราะว่าลูกชิ้นหมดเนาะ แต่ว่ามันอร่อยมากเลยนะคะทุกคน
ลูกชิ้นขายดีมาก
ใช่
บ้านเราขาย
แถวบ้านเรา ตักไม่ได้ ยาก
อย่าลืมไปซื้อน้ำปลาร้ากันนะคะทุกคนน้ำปลาร้าคือแบบนัวมากมันแบบว่ามันไม่หวานไปมันไม่เค็มไปมันแบบนัวใช่นัวหอมมาก
เป็นของ ตาแม่บุญลำ
ใช่
เจ้าเก่านะคะ
ขวดน่าจะประมาณ35 บาท40แล้วแต่ร้านขายนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้แพงหรอก
บางร้านก็ 25 บาท
ซื้อได้นะคะ ราคาก็ สบาย ราคาแบบว่า ไม่แพงไป
ตอนนี้บรรยากาศก็
ครึ้มๆ
ครึ้ม
ฝนจะตกนะคะ
แล้วก็จะเย็นด้วย โทรศัพท์เรามันจะดูเหมือนแบบเช้าๆแต่ตามจริงนะคะก็คือ
พอแล้วนะ พอยัง ได้ มาเองอะพอยัง เดี๋ยวพอแล้วมันเผ็ดอะ